โอ้ โอ้ ต่อต่อเอาเอาสองหางเลยเนาะวิ่งวิ่งสามคันเลยเนาะ
หน่อยจ้าบเด้นี่
<laughs> จับแล้วนี่
สามเหลี่ยมลากลากสามสองพ่วงอ่ะ
เออลากสองพ่วงเลยครับ นี่เดี๋ยวบอกให้เถ้าแก่ทำ ลากสองพ่วงเลยเนี่ย เออ ดูครับเออ ถือว่าโคตรเซียนน่ะถ้าลากลากสองพ่วงได้เนี่ย เมสุดยอดสุดยอดอีหลีเด้ โอ้ เออ ลากไปเลยเนาะ ลาก หางใครเนาะนั่นน่ะ จอดขวางเลยแหละเห็นจอดนานแล้ว <laughs> ขับรถเล่น วนในปั๊ม <laughs> ป่านนี้เขาด่าแล้วบ้าง โอ้ยหานี่ขับรถอะไรวนไปวนมาเนี่ย แบบนี้อีกครับให้เขา จอดด้วย เออ เดี๋ยวจะถ่ายถ่ายไอ้นี้ไปให้ให้เถ้าแก่ดู <laughs> ลากทีละสองเลย สองสองพ่วงเลย สิงห์เทคก็จอดนู่นครับ ยังไม่ได้ตามไปเก็บยาง ตามเก็บเอ่อพวกอะไร มันก็ไม่มีที่ไว้อีก อันนี้ก็หนักพอแรงแล้วครับเนี่ย เจ้าหลงก็ ยกเกียร์ลงอีกแล้วครับช่างเขาว่าไม่รู้มันได้ยินเสียงอะไรแกลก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 นะตอนตอนติดเครื่องนะครับ ก็อีกอีกหลายวันที่จะได้ขับ โอ้ ใส่หิน หินกระแทกเลย ฝาฝาท้ายโกงหมดเลย ตัวนี้ปิดยากแล้วทีนี้ อันนี้ที่ผมจอดตรงนี้ก็คือว่า ไม่อยากกินพื้นที่เยอะ ไอ้ลงเรายังไม่เสร็จเราก็ ไม่ได้ออกไปไหนเนาะเราก็จอด ให้มันแนวแนวเดียวกัน เพื่อเพื่อน อันนี้เขามาด้วยนะครับมาจอด ก็แบ่งปันกันจอด หลายวันแล้วเจ้าหลงมาจอดอยู่นี่ โอ้แดดแดดร้อนจ้าเลย น่าจะไม่เป็นไรนะจอดอยู่ตรงนี้เนี่ย ตูดโผล่ขนาดนี้น่าจะไม่เท่าไหร่ หางโผล่ รถก็เริ่มเริ่มเข้ามาแล้ว เข้ามาบ้างแล้ว แต่คันนู้นน่าจะไม่จอดนานนะเดี๋ยวก็ออก น่าจะซื้อข้าวกินหรือว่าอาบนงอาบน้ำ อันนี้ผมก็จอดเผื่อ เผื่อเขาแล้วเราก็แอบ แอบมา ชิดขอบนี้ โอ้ ทำเป็นร่มพอดีเลยเนาะ
อืม
เอารถมาจอดตรงนี้นะ ตอนแรกผมว่าจะจอดอยู่ตรงนี้แหละ
ว่าจะไปจอดตรงนี้แล้วนะ
เนี่ย
ใกล้น้ำอ่ะ
ถอยมาจอดอ่ะ
อืม
<laughs>
เราดูดูดิ
ฮะ
เกียร์ครับโยกนั้นโยกนี่
<laughs>
ล่มเลยเนาะตรงนี้เนาะ
ครับ มันไวดีไหม เวลาเราเรา เราปล่อยคาร์ดน่ะ
เนี่ย
ไม่ไอ้นั่นน่ะสแกนเนียน่ะ
มันมีขา
ไม่มีคาร์ด
มีที่ไหนขาด
นี่
ไม่มีขา มีแต่เบรก
อ๋อมีแต่เบรกอ๋อ
คันเร่ง
อ๋อคิดว่ามันมีคาร์ดด้วยเลย
ไม่มี
เนี่ย
มันจะมีรุ่นหนึ่งมีคลัตช์
เนี่ย
อ่า เหยียบคลัตช์หมุนเกียร์
ไอ เออ
ไม่มีหมุนไปไหนได้ได้เองครับ
อืม
ลอง ตลาดกัน
มัน ผม เคยลองลองขับไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้เอสเจ็ดร้อยอ่ะ โอ้ ช้ามากเลย ใช่เวลาเราใส่ใส่เกียร์แล้วนะเกียร์ถอยหลังไม่อยากจะไป
อ๋อรุ่นใหม่มาแล้ว
อืม
สองเกียร์รุ่นใหม่อ่ะสิบสามอ่ะ
อืม
รุ่นนี้สิบสองอ่ะรุ่นใหม่ล่าสุดอ่ะสิบสาม
อืม
เกียร์ไหลเลยประหยัดน้ำมันอีก
นี่ ไอ้นี่รุ่นไหนนี่
อะไรนะ พี สี่ป่ะ
จากแล้วผมดูดูดูรถไม่เป็นนะ
สามหกอ่ะสามหก
นี่
สามหกตัวเก่า
นี่
ตัวใหม่เป็นถุงลม ถุงลมหมดเลย มองดูได้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นถุงลมหมด
นี่ไอ้นี่
ทั้งแหนบ
เนี่ย
แหนบเพลาเดียวยกล้อ
อ๋อ
ขึ้นเขาดีวันโนวันโตนี่ชัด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 เลย
เออแต่แต่แต่ผมก็ยังงงๆอยู่นะทำไมมันชอบ พวกสแกนเนียเนี่ยชอบชอบยกล้อเด้มันมันไม่
เอาเพลาเดียวไง
ทำไมเขาต้องทำไอ้เพลาเดียวอ่ะ
เอาถ้ายกล้อก็ประหยัดไงเอ้าประหยัดน้ำมันเนาะ
เนี่ย
ก็ประหยัดน้ำมันเลยเนาะ
อ๋อ
วอนโว่นะมันก็มันจะมีเรื่องของเพลากับเพลาเดียว นะ ใครต้องการของเพลามันอยู่ที่หน้างาน แต่พวกเพลาเดียวพวกบ้านเราอย่างนี้มันก็ขึ้นแม่ดงแม่สอดได้สบาย เนี่ยมีตัวกดช่วยต่างหากอ่ะ
อืม
เวลาฝนตกมันมีกันลื่นกันอะไรอีกโอ้ยหลายอย่างอยู่ในหน้ารถน่ะกดน่ะ
เนี่ย
เออฝนตก เนี่ยอะไรเขาต้องเพลาเดียวเพลาเดียวเขายกล้อสองเพลาสองสองเพลายกไม่ได้
เนี่ย มันจะประหยัดประหยัดน้ำมันไปอีกใช่ไหม
โอ้ก็ประหยัดแล้วเนาะประหยัดทั้งยางเลยเนาะรถเปล่าเขาก็ยก รถหนักก็กดลง
อืม
กดลงไว้ไงมันหลายวันจัดเลยกดลงไว้ หลายวันจัดก็กดลงทิ้งไว้งั้นแหละ